สวัสดีครับ สวัสดีพี่ท่านนะครับช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับในชุดรอบเช้านะครับก็มาพบกับพี่สมาชิกอีกแล้วพี่นะสำหรับช็อตเด็ดในชุดเช้านี้นะครับก็เหมือนเดิมพี่นะครับหนึ่งชุดนะครับได้คุณได้มาเลยพี่นะครับทั้งถาดเลยจัดให้เลยแล้วกันพี่นะครับหน้าพระแบบนี้นะครับไม่ได้มีบ่อยๆนะครับสามร้อยบาทนะครับพี่พี่จ๋าสามร้อยบาทบอกคำเดียวเลยว่าเราอกเราใจแน่นอนนะครับไปกันเลยดีกว่านะครับสำหรับในชุดเช้านี้นะครับให้พี่สมาชิกนะเอาใจคนตื่นเช้าซะหน่อยนะครับในชุดเช้านี้รายการแรก สำหรับรายการแรกนะพี่นัทนะครับ อันนี้เลี่ยมเดิมมาเลยพี่นะครับผมดูว่าเป็นทางโซนอ่าเขาเรียกว่ากรุทับข้าวนะครับเนื้อจะขาวๆเป็นก้อนๆเหมือนเนื้อพระสมเด็จ ซึ่งพระดูง่ายดีนะ นะครับพี่พี่จ๋าถ้าจะใช้พุทธคุณนะองค์นี้เหมาะจัดนะครับจริงๆเหมาะจัดเลยเนี่ยดูดิแม้เนื้อแบบเขาเรียกเนื้อเนื้อเข้าท่าเข้าทางเนื้อชัดเจนพี่ สามร้อยนะครับไม่ได้รุนแรงนะครับอันไหนที่แบ่งได้ผมแบ่งเลยอันนี้เลี่ยมเลนนะเจ้าของเขาไปเลี่ยมมาหนาปึ๊กเลยพี่นะครับเลี่ยมเพื่อขยายให้ดูพระชัดๆดูดิ นี่หลวงพ่อฉุยนะเหรียญเหรียญนะพี่นะหนึ่งในห้าเป็นจากภาคีพระเหรียญเลยนะพี่นะครับหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามครับพี่ พ่อฉุย ปึ๊กเลย นะครับปึ๊กปักเลยพี่พ่อฉุยเอาสามร้อย สามร้อยบาทนะครับหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามนะสามร้อยบาทนะครับแล้วก็องค์นี้ สำหรับองค์นี้นะครับเป็นเหรียญของเอ่อวัดรวกครับพี่นนทบุรีพี่นะบางกรวยนะครับพระครูในพี่นะนนทการประสิทธิ์ ติดกระไหลมาด้วยนะบางๆครับพี่คลาสสิกจัด สามร้อยบาทนะครับเนี่ยพี่อาจจะเป็นพระพื้นที่พี่ๆก็ได้นะบางทีแบบเราได้มาเนี่ยพี่นะครับสามร้อยบาท นะครับเอ่อวัดลวกวัดลวกเอาไปสามร้อย นะครับวัดลวกสามร้อยองค์ต่อไปครับพี่นะครับองค์นี้จะเป็นของหลวงพ่อโตบ้านกล้วย นะครับพี่ อันนี้ดูง่ายนะเป็นเนื้อทองผสมครับพี่สองสี่แปดห้า บ้านกล้วยครับพี่พ่อโตนะ พ่อโตบ้านกล้วยเอา สามร้อยบาท นะครับหลวงปู่ศรี อันนี้คมกิ๊บเลยพี่ผิวยังลุ้งๆเลยดิ เนี่ยคมกิ๊บเลยเนี่ยดูดิดูผิวดิ ผิวยังลุ้งอยู่เลยพี่นะครับคมจริง สามร้อยนะครับไม่ต้องไปอะไรมากมายพี่ในชุดเช้านี้พี่นะปีหนึ่งเก้าหลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาคนะครับตาคีนครสวรรค์ครับพี่ สามร้อยบาท นะครับสามร้อยบาทแล้วก็เหรียญนี้พี่นะเป็นเหรียญหลังแบบนะครับเหรียญห่วงเชื่อมครับพี่นะครับสองสี่หกสี่ นะครับสองสี่หกสี่เหรียญห่วงเชื่อมหลังแบบ สามร้อยบาท นะครับผมบอกแล้วรัวให้เลยพี่นะครับนี่องค์นี้สิสุดยอดเลยพี่นะพระศิวลีพี่นะครับปิดทองร่องชาตินะครับลงรักปิดทองดิ เป็นพระศิวลีพี่จะไปที่ทางโซนหลวงพ่อกลวยได้ไหมเนี่ยนะครับพี่พี่จ๋าไปที่ทางโซนหลวงพ่อกลวยได้ไหมเนี่ยโหแต่เนื้อแบบเขาเรียกเนื้อเข้มข้นจัดอ่ะนะครับพี่พี่เนื้อเข้มข้นจัดอ่ะพี่นะครับ โหปึ๊กเลยพี่ดูดิ เออปึ๊กเลยพี่ เนี่ยสามร้อยนะไม่แรงไม่แรงกันพี่นะแบ่งปันเลยสามร้อยบาท นะครับแล้วก็องค์นี้เป็นจริงๆก็เป็นพระพิมพ์สมาธินะนะครับพี่เป็นทางโซนยุทธยาหรือเปล่านะครับคล้ายๆพวกเอ่อพ่อโตพวกอะไรเงี้ยนะพี่นะนะลองพิมพ์ดูดิเนี่ย แล้วพระด้านนี้อันนี้เป็นหลังกระดานด้วย พระสวยด้วยนะ พระอยู่ในฟอร์มสวยด้วยพี่ สามร้อย ลองดูนะนะครับสามร้อยบาทแล้วไปได้นี่มาพี่นะครับเป็นพระหูยานนะครับเจ้าของเขาล็อกใส่กับไม้ไปเลยนะนะครับเจ้าของล็อกใส่กับไม้ไปเลยพี่นะครับเป็นพระหูยานนะครับศิลปะดูดิเข้มขลังมากเลยพี่เป็นพิมพ์ใหญ่ด้วยนะครับหูเนื้อชินแห้งเก่าถึงยุคนะครับพี่เนื้อชินแห้งเก่าถึงยุคพี่ล็อกใส่ไม้ไปเลยนะนะครับเก่าจริง สามร้อยนะครับพระหูยานสามร้อยบาทนะครับเหรียญหล่อ สำหรับเหรียญหล่อเหรียญนี้เป็นเหรียญของหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยครับพี่ คือการหล่อพี่อาจจะมีเส้นฉลากคาบเห็นไหม คาบเนื้อหา นะครับแล้วดูเนี่ยด้านหลังเห็นไหม สวยนะ สวยเรื่องธรรมชาติจริงพี่ อ่ะสามร้อยนะครับเหรียญหล่อนะครับเพราะว่าผมได้มาตอนเช้าผมไม่รู้จะขายยังไงนะครับเพราะผมก็รูดราคาเดียวเนี่ยอันนี้นี่นี่คุณแผนเคลือบวัดใหญ่ชัยมงคลนี่พี่อันนี้ไม่ใช่หลวงพ่ออ้นนะนะครับอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ของหลวงพ่อนะพ่ออั้นวัดพญานะนี่คือวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ พี่ดูการลงรักปิดทองดิ รักนี่แบบเขาเรียกอะไรล่อนนะนะเอออ่าและล่อนง้างเป็นเป็นเปลือกไม้พี่มันจะมีความแห้งไหมพี่เคยเห็นเปลือกไม้ไหมมันจะล่อนๆนะครับนั่นคือความแห้งเลยล่ะ แต่พี่ลองดูด้านหลังดิ โอ้ยแห้งแห้งแก๊กเลยนะ สามร้อยนะครับผมว่าจะขายราคาไหนพี่นะเช้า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 เรามาแบ่งให้นะครับเอาจริงๆเช้าเช้าเนี่ยพี่มาคัดได้เลยนะครับเรามาแบ่งให้โดยตรงนะครับแล้วก็นี่พ่อจงวัดหน้าต่างนอก นะครับภูผิวพรรณดูธรรมชาติเลยพี่นะครับหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก นี่นะครับโหดูพี่มีตอกของหลวงพ่อจงเลยนะนะครับไม่ใช่ไม่มีนะมีตอกด้วยพี่แต่พระเขาแขวนเขาใช้ไงคือต้องไปทำความสะอาดหน่อยมันจะเห็นชัดพี่นะครับต้องทำความสะอาดหน่อยนะคราบเหือคราบใครพี่ฟันฝังลึกอยู่ในในร่องนะครับเนี่ยพี่ดูดิคราบฝุ่นละอองคราบเหือคราบใครเนี่ยอันนี้พระไม่ได้ชำระล้างนะพระแขวนพระใช้ สามร้อยบาทนะครับพี่ต้องไปทำความสะอาดนิดนึงนะครับเพราะว่าเก่าจริง นะครับเออเก่าจริงครับพี่นะครับแล้วก็องค์นี้ อันนี้เป็นหลวงปู่โตะ เป็นล้อแม็กนะครับล้อแม็กหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะครับหลวงปู่โตนี่สวยนะ ดูดิ ดูผิวพรรณดูธรรมชาตินะครับหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพี สามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทแล้วก็อันนี้เหรียญหลวงพ่อเกษมนะใครไวใครได้นะพี่นะดูดิอันนี้น่าจะเป็นเหรียญเปียกทอง หลวงพ่อเกษมพี่ โอ้ยแก้วจากเรียบมาเดิมๆเลยนะครับผมแก้วจากเรียบมาเลยนะครับจัดให้ในช่วงโปรโมชั่นพี่ดูโค้ดนี่คมกริบเลยแม้พื้นผิวแห้งนะพี่นะนับทองแบบเหมือนเป็นชุบทองเลย ผมเอาห้าร้อย นี่เบาๆไปเลยพี่ เอาไปห้าร้อยบาทนะครับมีเหรียญเดียวเองที่โดดมานะนะครับแล้วก็องค์นี้พี่นะครับผมไม่มั่นใจว่าเป็นพระยืนอุ้มบาทที่ไหนนะนะครับแต่เนื้อเดียวกับ วัดระฆังอะเนื้อพระสมเด็จวัดระฆังเลยพี่ เป็นปางยืนอุ้มบาท อ๋อพี่ดูเนื้อได้นะครับพี่ดูเนื้อหามวลสารได้เลยนะครับคือเนื้อหาเขาชัดเจนนะครับนะพี่พี่จ๋าต้องใช้คำนี้นะเนื้อหาเขาชัดเจนเดี๋ยวพี่มวลสารด้านหลังนะครับขึ้นมาเป็นเม็ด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 แล้วพี่จะมองไม่ออกได้อย่างไรใช่ไหมนะครับก็เห็นเห็นกันอยู่เนี่ยขึ้นมาเป็นเม็ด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 แล้วเนื้อแห้งเนื้อแบบ โหพี่ดูดิปึ๊กเลยอะสามร้อยแหมไม่ไม่มีเร่งราคา มาแบบไหนจัดให้แบบนั้นนะครับสำหรับองค์ต่อไปครับพี่นะครับอุปคุต นี่คืออุปคุตนะ สวยจริง นี่ครับเห็นไหม อุปประคุต สวยจริงครับพี่อุปคุตนะ อุปคุตละสามร้อย นะครับอุปประคุตครับพี่นะครับสามร้อยบาทนะครับ โหกรอบอย่างเก่านะครับเออกรอบอย่างเก่าอันนี้จะเป็นตุ๊กตาเล็กวัดพับ พิมพ์สมาธิดูเนื้อเลย สามร้อยบาท นะครับ ถ้ากระดานนี่นะครับถ้าถ้ากระดานกาญจนบุรี เนี่ยพี่ดูเนื้อเห็นไหมสนิมแดงถ้ากระดานนะกาญจนบุรี เนื้อตะกั่วสนิมแดง เนี่ย เนี่ยถ้ากระดานนะ สามร้อยนะถ้ากระดานกาญจนบุรีแกะจากซองให้ดูเลยแล้วก็อันนี้เป็นคอน้ำเต้านะครับซึ่งผมมีอยู่สององค์นะอันนี้อยู่นอกเลี่ยมนะครับองค์นี้ไม่ได้เลี่ยมนะแต่เนื้อโลหะแบบเขาเรียกอะไรการเทหล่อโบราณแม่งโคตรชัดเจนเลยพี่ดูดิ อันนี้ไม่ได้เลี่ยมนะ เอา สามร้อยบาท นะครับไม่เลี่ยมสามร้อยแล้วก็องค์นี้ นี่ พระครูประสาทวรคุณหลวงพ่อพิงค์ นะครับหลวงพ่อพิงค์ ศูนย์สามพี่ลพบุรีนะปีศูนย์เจ็ดเดี๋ยวมีศูนย์สามศูนย์เจ็ดนะครับปู่บรรทัดศรีมาพี่ วัดโบสถ์ หลวงพ่อพิงค์นะพ่อพิงค์วัดโบสถ์นะ สามร้อยบาทนะครับ อูราคาแบบดูดิพี่นะคุณพี่จ๋าผมแทบจะไม่มีราคานอกจากสามร้อยนะนี่คือใส่รวยเลยพี่นะครับอันนี้จะเป็นพระชัยครับพี่นะครับรอสอหนึ่งหนึ่งแปด นี่คือหลวงปู่บุญ วัดกลางบางแก้ว เนี่ยหลวงปู่บุญพิมพ์ไปดูได้เลยพี่พระชัยรอสอหนึ่งหนึ่งแปดนะครับหลวงปู่บุญขึ้นแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ สามร้อยบาทนะครับ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านเก้าเจ็ด สำหรับองค์นี้นะครับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านเก้าเจ็ดพิมพ์ใหญ่นะครับเลี่ยมสามห่วง ผมเป็นพระที่น้ำว่านเดิมๆพี่หน้าแขวนหน้าใช้จริงๆนะครับได้มาในชุดเช้านี้นะนับน้ำว่านเดิมๆเลยพี่หน้าแขวนหน้าใช้นะครับหน้ารัตนาพุทธคุณเลย สามร้อยบาทนะครับเนื้อว่าน ว่านสามร้อยแล้วก็พ่อปานไหมได้พ่อปานมาชุดนี้เป็นขี่ปลาพี่เป็นปลาหมอหรือปลาอะไรนะ โอ้แต่ตัวยันไม่ต้องพูดถึงนะเป็นเส้นเลยไหมเป็นเส้นเป็นสันเป็นแท่งเลยไหม เอาสามร้อยบาท นะครับวันนี้หลวงพ่อปานนะพ่อปานขี่ปลามีสามร้อยนะครับสามร้อยแล้วก็พระสังกระจายครับพี่ พี่ดูเนี่ย ดูเขาตั้งเนี่ยดูค่าฝุ่นเนี่ยที่เกาะอยู่ เห็นไหมพี่พี่ลองดูค่าฝุ่นที่เกาะอยู่ โอ้โหเนี่ย ยอดไหมล่ะนะครับผิวเขาเรียกผิวพันหิ้งนะครับผิวหิ้งจะเป็นสาๆแบบนี้พี่ มันจะไม่เลื่อมนะครับมันจะมีความเป็นสา เอา สามร้อยบาท นะครับพระสังกระจายนะ นะสังกระจายสามร้อยองค์นี้เป็น อ่าองค์นี้จะเป็นสมเด็จปกโพครับพี่นะครับด้านหลังเขียนว่าจรูนผมก็ไม่รู้ว่าที่ไหนออกนะจรูนนะครับเอาสามร้อย เนี่ย จรูน สามร้อยบาท นะครับสามร้อยบาทจอบครับพี่ องค์นี้เป็นจอบใหญ่นะครับพี่เอ้ยจอบเล็กจอบใหญ่จอบเล็กครับพี่รอยหล่อไหมมีเม็ดกรวดเม็ดหินดินทรายด้วยนะนี่หล่อโบราณใช่พี่นะครับหล่อโบราณดูหูปิงที่อ้อมไปแตะไหม นี่ดูเลยดูรอยไหม นี่ร่องรอยการหล่อโบราณนะ จอบเล็กเอาห้าร้อย นะจอบเล็กห้าร้อยบาทนะครับเราก็องค์นี้เป็นบางขุนพรหม นะครับเป็นพิมพ์อกคุดครับพี่นะครับบางขุนพรหมพิมพ์อกคุด โหนี่เขาเรียกมาแบบดูดิดูเนื้อได้เลยพี่นะครับ ค่อยๆไล่ดูเนื้อ นะครับพี่ค่อยๆไล่ดูเนื้อนะ สามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทแล้วก็อันนี้อัฐารสครับพี่นะครับหลวงพ่อเอมไหม เนี่ยพี่ดูการหล่อเนี่ย ดูกระแสเนื้อดูร่องรอยการหล่อ เนี่ยพี่จ๋าดูกระแสเนื้อและดูร่องรอยการหล่อ โอ้โหเนี่ยดูคราบเบ้าอะ พระเดิมจริง นะครับพี่พี่จ๋าพระเดิมจริง สามร้อยบาทนะครับลีลาฐานรถหลวงพ่อเอมครับพี่นะพ่อเอมสุโขทัยนะครับแล้วก็เหรียญ อันนี้น่าจะเป็นสองสี่ห้าเก้านะครับเหรียญหลวงพ่ออ่าน่าจะเป็นหลวงพ่อวัดน้อย เนี่ยหลวงพ่อวัดน้อยนะ คมกิ๊บเลยพี่ วัดน้อยเอาเอาห้าร้อยนะวัดน้อย แล้วก็องค์นี้เป็นหลวงพ่อเดิมนะครับอันนี้เป็นเหรียญนะครับเหรียญแมงกะบี้นะครับเหรียญแขวนเหรียญใช้นี่แหละ หลวงพ่อเดิมนะ นะครับพี่พี่จ๋าหลวงพ่อเดิมครับพี่ เนี่ย ดูรอยคือผมชอบรอยเหล็กจานนี่จังเลยพี่นะเล็กเรียวแหลมคมนะครับเห็นไหมแล้วเป็นเหล็กจานเก่า เอาสามร้อยบาทนะครับ แล้วก็องค์นี้พี่นะครับสมเด็จหูใบสี เนี่ยครับเป็นหูใบสีพี่นะครับเหมือนจะเป็นปี ปีแปดห้าปีเก้าห้าอะไรอย่างเงี้ยไหมพี่เนี่ยดูเนื้อดิ เนื้อเป็นคราบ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 เลยพี่ อาจจะเป็นสมเด็จเผาป่ะ แต่พระแบบหนึบมาก นะครับพี่พี่พระนี่หนึกนุ่มมาก สามร้อยบาทนะครับสมเด็จหูใบสี หลวงพ่อผาดจ้ะพี่ นะครับอันนี้เป็นเนื้อดินหลวงพ่อผาดนะครับผมว่าเป็นเนื้อดินที่ดูง่ายดีนะนะครับหลวงพ่อผาด เนี่ยดูเนื้อดิ พ่อผาดเอาเอาห้าร้อยพ่อผาดดงตาลพี่ว่าปานปลุกเสกนะเอาไปห้าร้อยบาทนะครับแล้วก็รูปทรงนี้เป็นของเป็นลิงปิตาพี่เนื้อโลหะเก่านะครับด้านหลังเขาจะผูกเอ่อเหมือนจะมีมวลสารอะไรเนี่ยอยู่ในก้อนนึงเนี่ยเนี่ยเขาเย็บไว้นะ มันน่าจะมีมวลสารชนิดใดชนิดหนึ่งซึ่งอยู่ในนี้แน่นอน นะครับซึ่งอยู่ในนี้แน่นอน เอา เอาไปสามร้อยนะครับสามร้อยบาทนะครับองค์นี้พี่นะองค์นี้น่าจะเป็นของอันนี้ปิดทองร่องชาตินะผมดูแล้วจะเป็น เอ่อเขาเรียกว่าวัดอะไรนะ วัดกลางคลองข่อยเปล่านะครับอันนี้ปิดทองร่องชาติพี่เก่ามากนี่พี่ดูเนื้อด้านหลังเลย เก่ามากนะครับออกวัดกลางคลองข่อยมาพี่นะครับปางยืนอุ้มบาทอ่ะ จะวัดไหนก็ได้พี่เนื้อแบบนี้นะพี่นะนับเข้มข้นนะครับเออเข้มข้นแบบเร้าใจ นะครับพี่เข้มข้นแบบเร้าใจครับพี่ สามร้อยบาทนะครับนี่สามร้อยแบบเป็นกองเนี่ยเนี่ยพี่สามร้อยนี่แบบเป็นกองอ่ะนะครับจัดให้ไม่เป็นไรนะครับเช้าเช้าแล้วก็องค์นี้เป็นของหลวงพ่อพ่อน้อยเหมือนกัน อันนี้เนื้อโลหะจะจะชัดเจนนะเนื้อโลหะจะจี๊ดกว่านะครับก็ขอราคาที่หลากหลายแล้วกันพี่สำหรับองค์นี้ขอห้าร้อย สวยนะ เอาไปห้าร้อยบาทนะครับแล้วก็องค์นี้เป็นเขาเรียกว่าพระร่วงทรงเกาะ นะครับพี่พี่จ๋าพระร่วงทรงเกาะ โอ้เนื้อยังจัดเห็นไหมทรงเกาะ เนื้อนี่แบบเป็นไงเข้มข้นเลยไหมล่ะนะครับทรงเกาะดูง่ายพี่ดูง่ายเลยเดิมแน่นอนสำหรับพระร่วงทรงเกาะนะสุโขทัยห้าร้อยบาทนะครับ พระร่วงทรงเกาะพี่สายเหนียวสุโขทัยครับพี่นะครับแล้วก็เหรียญพรมอันนี้เหรียญพรมของหลวงปู่ศรีวัดสแกนะ นะครับพี่พี่เคยเจอไหมเหรียญเหรียญพรมนะหลวงปู่ศรีวัดสแกนะมะพะทะจะภะกะสะนะครับเป็นด้านหลังเป็นพระคาถาเลยล้อมรอบเหรียญไว้นะครับเป็นเหรียญกลมเล็ก กำลังน่าใช้ ห้าร้อยบาทนะครับแล้วก็องค์นี้พี่นะครับอาบาเช่ ผมก็เพิ่งเคยเจอพี่คาบขี้บงขี้เบ้าเดิมๆนะอาบาเช่คอกหมูเนี่ย นี่เห็นไหมอาบาเช่นะเป็นอาบาเช่คอกหมูนะครับผมเพิ่งเคยเจอนะน่าจะเป็นองค์แรกอะเป็นพิมพ์อาบาเช่โคตรสวยเลยพี่ดูดิ เอาห้าร้อย นะอาบาเช่คอกหมูแล้วก็เบี้ยประกันเลยว่ามีวิ่งแน่นอนครับพี่นะถักถักเดิมๆด้วยนะ ผมไม่มั่นใจเป็นพระอาจารย์ท่านใดนะเบี้ยแบบเนี้ย ถักแบบเชือกนี่ป่นเลยนะ นะครับเชือกเปื่อยเชือกป่นนะพี่คิดดูแล้วกันนะครับแล้วมีประหลอดวิ่งด้านในด้วยเอาสามร้อยนะครับผมก็อยากให้พี่ๆได้ไปหาที่ต่อนะครับสามร้อยบาทนะครับ แล้วก็เหรียญ นี่พี่นะครับเหรียญหลวงพ่อเกษมนะอันนี้เป็นเหรียญปีหนึ่งแปดนะครับทองแดงลมดำอันนี้เป็นเหรียญลมดำครับพี่ปีหนึ่งแปดนะ เหรียญลมดำเจาะเดิมนะครับอ่าเหรียญลมดำเจาะเดิมครับพี่นะครับค่ายสุรศักดิ์มนตรีสร้าง โอ้โหกิฟนี่กิฟเลยดีกว่าพี่นะครับทุกตัวอักษรดูพิมพ์เด้อ พระเพิ่งไปได้มาในรอบเช้านะครับเช้าเนี่ยเพิ่งได้มาเลยพี่นะครับก็จัดให้เนี่ย กิฟเลยเอาห้าร้อย นี่นะครับปีหนึ่งแปดเอาไปห้าร้อยบาทนะครับแล้วก็ สำหรับองค์นี้นะครับก็จะเป็นรูปนะครับรูปทรงเจดีย์นะครับเป็นเนื้อผงพุทธคุณครับพี่นะครับเป็นเนื้อผงพุทธคุณอันนี้พระแท้นะพี่นะครับด้านหลังเขาเขียนบ่งบอกไว้เลยนะเนี่ยเดี๋ยวไว้ดูนะ เนี่ยเขาเขียนไว้นะ เนี่ย อะไรนะ ควงบุรีเนี่ยคอควายวอแหวนก็อะไรอะไรบุรีนะ นะครับหลวงพ่อคง ใช่ไหมนะเขาเขียนไว้นะหลวงพ่อคงเนี่ยคอควายงองูด้านหลังเนี่ย เอา คือใครรู้หรือดูเป็นก็ไปแล้วกันพี่เขาเขียนไว้นะหลวงพ่อคงนะเอา เอาสามร้อย นะครับเอาสามร้อยนะครับเราก็องค์นี้องค์นี้จะเป็นพระพรหมเหมือนกันนะครับเป็นพระพรหมของหลวงปู่ดูวัดสแกพี่อันนี้เป็นหลวงปู่ดูเลยนะครับอันนี้ดูง่ายหล่อโบราณแบบดูง่ายๆเลย นะครับหลวงปู่ดูวัดสแก ไปดูโลหะได้เลยพี่นะครับนี่คือโลหะหล่อโบราณแน่นอนแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะพี่ นะครับหลวงปู่ดูวัดสแก เอา สามร้อยบาทนะครับปู่ดูวัดสแกแล้วก็องค์นี้เป็น อันนี้ขี้เบ้าเดิมนะ เห็นไหมอันนี้เป็นศิวลี เรียกราบหลวงพ่อแฉ่งบางพัง นี่คือหลวงพ่อแฉ่งนะ พี่ดูข้ามนะนะครับรอยหล่อเขาจะเป็นยับยับคล้ายๆหลังเตารีดหลวงปู่ทวดครับพี่นี่คือการหล่อโบราณจริงๆนะไม่ใช่พระถอดนะ พระหล่อโบราณนะพี่ อันนี้คือฟอร์มพระของ เอ่อหลวงพ่อแฉ่งนะศิวลีเรียกราบ เอา เก้าร้อยบาท นะครับแล้วก็หลวงพ่อเดิมนะพี่รายการสุดท้ายของเราหลวงพ่อเดิมเนื้อปากก้าพี่สังกติด้านหน้าจานด้านหลังจานเนี่ยพี่ จานถึงด้านหลังเลยเนื้อปากก้าด้วย พระสวยมากนะครับด้านล่างมีจานอยู่แล้วนะครับพุทธอ่าพุทธซ้อนนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วสำหรับองค์นี้นะ เนื้อปากก้าพี่ สวยมาก นะพี่พี่สวยมาก ห้าร้อยบาทนะครับเช้านี้ก็มีประมาณนี้นะครับพี่ๆได้สนใจรายการไหนสายด่วนสายตรงเข้ามาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ